ข้างหลังก็ปล่อยเขาเตรียมไปนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราพักเราก็คงไปคุยกับเขา
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ
Positive Thinking by สิงห์ Corporation นะครับ ขอบคุณสิงห์ Corporation ที่สนับสนุนวิธีคิดบวกนะครับ
ดีดี
ดีๆดีๆจริงๆ
ดีๆจริง
เพราะว่าวันนี้เราหยิบยกเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดกันสดๆร้อนๆเลยครับ
ๆล่าสุดเลย ล่าสุดเลย
คุณดูคลิปใช่ไหม
สด
ที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะครับ
ๆอ่า
จะเป็นคลิปของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
เปิดคลิปมาปุ๊บ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาข้างรถ
อ่า
ด่าสาดกระจุยกระจาย
คือเราพยายามผมเนี่ยพยายามดูคลิปประมาณ5-6รอบ
ดูเหมือนกัน ดูประมาณรอบที่ 7ที่8อ่ะ
ดูว่า พี่ผู้ชายคนนั้นนะเขาพูดอะไร
เออ
แต่คือเรายังเรียกว่าเอ๊ะเขาพูดอะไรวะเราก็ฟังไม่ทันจะได้ยิน
เราก็ฟังไม่ ลงทุนใส่หูฟังแบบเร่งสุดแล้วนะ
เออ
เราก็ยังไม่ทันได้ยินว่าผู้ชายพูดอะไร ได้ยินแต่เสียงด่าอีน้องเนี่ย
ผู้หญิง
เป็นชุดเลย
ประมาณ2 วัน2 นาทีกว่า
เออ เต็มคลิป
ด่าผู้ชายคนนั้น
จนมันมีที่มาที่ไปสุดท้ายผมเปิด
อืม
Facebook ผม เจอไอ้ต้นเฟซมาปืด สรุปเรารู้จักนะครับ
เออ
เรารู้จัก
คือคนคนนั้นน่ะเขาเป็นพี่เจมส์เขาชื่อพี่เจมส์
แล้ว ครับ ครับ
เขาอยู่ในกลุ่มแจ๊สกลุ่มบาร์บีคอน
ครับ
ซึ่งอยู่แถวแถวสมุทรปราการนั่นแหละ
ครับ
แล้วคือ ตอนแรกอะคือพี่เจมส์เนี่ยเป็นคนเป็นเหมือนเป็นครูสอนภาษาเขาพูดไทยไม่ชัด
เขาเป็นคนต่างชาติ
เขาเป็นคนเหมือนเป็นลูกครึ่งหรือต่างชาติอะไรเนี่ยแหละ
อ๋อเป็นคนลูกครึ่งที่ไปอยู่
คือไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นลูกครึ่งเราก็พูดไม่ได้ชัดมาก
เออแต่คือเขาเป็นคนพูดไม่ชัดแล้วพูดภาษาไทยไม่ชัดแล้วเป็นคนพูดช้า
ต้องพูดช้าเพราะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรมาก
เออ ประมาณนั้น
ก็เลยพูดช้า
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บ มันก็มีแชร์จากพี่เจมส์พิมพ์มา
มาพิมพ์หน้าเฟซผมเนี่ยแหละ
แล้วพ อเราอ่านปุ๊บ เราเลยแบบ กูว่าแล้ว
อืม
<chuckles>
คือด้วยความรู้จักเป็นการส่วนตัวนะคนอื่นยังไงไม่รู้แต่ว่าคือผมกล้าเถียงแทนในคลิปได้เลยอะ
เห็น
ว่า พี่เจมส์ไม่ใช่คนแบบนี้แน่นอน
เหตุการณ์ในคลิป ดูจากคลิป อาจจะกลายเป็นน้องผู้หญิง ด่าว่าคุณพี่ผู้ชาย
หรืออาจจะมีก่อนหน้านี้พี่เจมส์อาจจะไปด่าหรือเปล่า
ไม่รู้
เออ
แต่อาจจะปาดไปปาดอะไรก็ไม่รู้แต่ในคลิปคือน้องผู้หญิงด่าแรงมาก
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าเป็นคนแก่ไม่มีน้ำใจ
อืม
ทำไมไม่เข้า แล้วกด
แต่งรถ
แต่งรถเซียว
ลาวอะไรว่าไปเออ
จะไปละด่าไปด่าประเทศเขา
<laughs> ใช่
งานยิ่งกว่าครับ เสร็จปุ๊บ เหตุการณ์จริงที่พี่เจมาแถลงอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่ง
พี่เจมส์ก็มาบอกว่าเขาอะกำลังกลับรถแล้วน้องผู้หญิงคนเนี้ยเบียดเข้ามาเบียดนะไม่ใช่ขอทาง
ถ้าขอทางคือเปิดไฟเลี้ยวชะลอ
เป็นการขับรถ แล้วขอทางคือก่อนทางขึ้นสะพานโอเคแต่ว่าคือคงเข้ามาในช่วงที่ว่าเป็นคอสะพานแล้ว
ก็ไม่รู้
สะพานกลับรถ
จะไปไหนกันแล้วอ่ะ
อ่า พี่เจมส์ก็เลยเห็นว่าเป็นรถซิ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยจอดแล้วจะลงไปว่าเอ้ยทำไมคุณขับรถแบบนี้
เพราะว่าในความที่เป็นรถซิ่งเหมือนกันมันอาจจะคุยกันรู้เรื่อง
ประมาณนี้ อืม ลงไปดูเผื่อแบบเป็นคนรู้จักกันหรืออะไรแบบหรือว่าอะไรก็ตักเตือนเขาเป็นสไตล์ผู้ใหญ่ไง
พี่เจมส์คงคิดอย่างนั้น อา อา
พอเขาลงไปปุ๊บ เจมส์บอกว่าก็สิงสาราสัตว์มาตามนั้นผมก็เลยเดินกลับรถแล้วขับรถไปเลย
ก็มาตามคลิป
เออเขาก็เลยไม่ต่อกรไง
อืม
จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้ต่อกรเลย
อืม
เออ
วิธีคิด วิธีคิดของบทเรียนจากเรื่องนี้ครับ
อืม
ผมกำลังจะบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนครับการมีกล้องมือถืออยู่กับตัวการมี Social Network อยู่กับตัวการมีคน follow อยู่กับตัวไม่ได้ทำให้คุณถูกขึ้นนะครับ
อืม
ความถูกผิดมันวัดกันได้ที่ ถูกผิดจริงๆไม่ว่าจะด้วยหลักการอะไรก็ตามทีกฎหมายศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมหรืออะไรก็ตามทีที่มันเป็นกฎของสากลโลกนั่นคือตัดสินว่าคุณถูกหรือผิด
อืม
ไม่ได้หมายความว่าการมีคน follow
คุณมีคลิปแล้ว
คุณมีคลิปอยู่ในมือปล่อยก่อนพูดก่อนคุณจะถูก
อืม
ไม่ใช่นะ
ใช่แล้วแบบว่าคือนางคนเนี้ย
ครับ
น้องคนนี้
อาๆ
นะครับ พอปล่อยคือตอนแรกอ่ะมีคนก๊อปมาให้ผมดูบอกพี่แจ๊ดอีกแล้ว
<laughs> เออ
คือด้วยเราก็อยู่ในกลุ่มแจ๊ดคือคนมันมีเห็นอะไรแจ๊ดมันก็ส่งมาให้เราก่อนพี่แจ๊ดอีกแล้ว
ครับ อาๆๆครับ
เราก็ดูเฮ้ยนั่นรถพี่เจมส์เสร็จคือเราก็พยายามจะไม่เข้าข้างก่อน เราก็เข้าไปดูในเฟซน้องจนไปดูในเฟซน้องคือ 3-4 คนแรกที่แชร์จากเฟซน้องโอ้ยเข้าข้างน้องเขาเต็มที่
อืม
พอหลังจากนั้นไม่มีเลย
เพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่ได้หมายความว่าคุณพูดก่อนคุณจะเป็นคนถูก
อืม
คุณแชร์ก่อนคุณจะเป็นคนถูกบางครั้งหลายๆหลายๆเหตุการณ์ครับไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์นี้นะครับหลายๆเหตุการณ์ในสังคมนี้ที่ใช้สื่อ Social Network ในการหาพวกให้เข้าข้างตัวเอง
อืม แต่บางทีอะคือคนเดี๋ยวนี้คนเขาดูคลิปเนี่ยเขาใช้วิจารณญาณในการ
เมื่อก่อนน่ะอาจจะใช่เออเมื่อก่อนอาจจะใช่อาจจะเร็วอาจจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย
ตัดสินมากขึ้น ใช่ไหม เชื่อตามคลิปเชื่อตามคลิปเลยว่าเฮ้ยใช่แน่นอนเข้าข้างน้องผู้หญิง
เชื่อเลย เดี๋ยวนี้หลังๆเริ่มมีการเปรียบเทียบ
อ่า
เริ่มมีการหาข้อมูลแวดล้อม
เร ริ่มมีคนบอกเอ้ยอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่ากันเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนขอดูอีกฝ่ายก่อน
อืม อา ครับ
เริ่มเป็นอย่างนี้กันแล้ว
นี่คือวิธีคิดหนึ่งวิธีคิดหนึ่งที่พยายามจะบอกคนในสังคมบอกคุณผู้ชมว่า จะทำอะไรก็ตามทีครับอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลครับ
อืม
คุณไม่ได้ถูกที่สุดแล้วคุณก็อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดบนท้องถนน
อืม
ดังนั้นในการขับรถและการใช้รถใช้ถนนนะครับมันเป็นเรื่องปกติมากที่คุณอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน
จริงๆอ่ะมันมีอย่างเงี้ยทุกวันแหละ
มันมีทุกวันแหละแต่ถ้าคุณใจร้อนด่าก่อนนี่ด่าก่อนหยิบโทรศัพท์ถ่ายเลย
เออ เออ
มันก็ไม่ใช่เรื่อง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ตามทีครับ ใจเย็นลง อยู่บนท้องถนนแบ่งไปนะครับไปกันได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปด่าเขาก็เขาให้เขาไปก่อนรอครับ
อืม รอ คือเขา คือพูดถึงอะเวลารถเข้ามาแล้วเราเข้ามาเนี่ยคือบางทีอะถ้าผมเป็นคนต่อผมอาจจะเข้าใจนะว่าไอ้คันเนี้ย
มาก่อน
คือไอ้คนที่มาเบียดเนี่ยมันอาจจะแบบฉุกละหุกจริงๆ
อาๆ
ฉุกละหุกจริงๆคือถ้าคันเนี้ยเขาไปไม่ได้คือเขาอาจจะจอดให้คุณไปไม่ได้
อืม
คุณรอคันหลังอะเขาก็ต้องมีคนรอให้คุณไป
ครับ ครับแต่ไม่ใช่เส้นทึบไม่รู้สอบใบขับขี่มากันยังไงนะแต่เจอบ่อยมากคือเส้นทึบเนี่ยเขาหมายถึงห้ามแซงนะครับถ้าข้างนี้เป็นเส้นทึบข้างนี้เป็นเส้นประนั่นหมายความว่าข้างในข้างเนี้ยที่เป็นเส้นประเนี่ยเขาแซงเขาออกเข้ามาได้แทรกเข้ามาได้แต่ถ้าเป็นเส้นทึบคุณน่ะแทรกเข้ามาไม่ได้หรือบางที่โดยเฉพาะคอสะพานมันจะเป็นเส้นทึบ2เส้น
ใช่
หรือเป็นเส้นทึบตีตารางด้วยให้ตั้งหลักแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรแทรกเข้ามานั่นคือ
คือเขาให้ตั้งหลักแล้ว คือจริงๆถ้าเกิดว่าขึ้นไม่ได้อะไปกลับยูเทิร์นหน้า
ถูก
เนาะเพราะถ้าเกิดว่าเข้าอย่างเงี้ยคือมันน้อยครั้งอะ
แต่
ที่คุณจะได้เข้าจริงๆอะ
แล้วมันก็จะเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุครับ
ใช่
อันนี้ยังมีที่แค่เถียงกัน
อืม
แต่
ไม่ได้เถียงนะดูแล้วเขาไม่เถียง
เราก็ไม่ได้มีใครเถียงอะเพราะน้องเขาสาดกันอย่างเดียว
เออ
นั่นแหละครับ2ประเด็นครับประเด็นแรกครับการใช้สื่อ Social Network การใช้คน follow ตัวเองเป็นเหมือนโล่เหมือนเป็นเกราะกำบังตัวเอง
อืม
อย่าใช้เลยครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้วครับเพราะถึงเวลาจริงๆตัวเองก็เงิบ
อืม
ปัจจุบันปิดเฟซไปเรียบร้อย เมื่อคืนดูเรียบร้อยครับปิดเฟซไปเรียบร้อยเพราะคุณก็ไม่ได้ถูกที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลครับกับประเด็นที่2คือการขับขี่รถบนท้องถนนครับกรุณารักษากฎจราจรครับ
ใช่
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาก็ทำได้
เรา อืม
เราก็ทำได้
มันฉุกเฉินจริงๆเราเข้าใจบางทีก็เข้าใจบางทีคนเขาก็ไม่เข้าใจ
ครับ
เนาะ
เพราะว่ารถไม่ได้มี status บอก
ใช่ว่ากูรีบ
ว่า กูปวดขี้อยู่
เออกูปวดขี้นะกูต้องยูเทิร์นตรงนี้ทันทีนะ
กูต้องทันทีนะ
เออ
อย่าทำนะครับ
เออ
ฝากไว้ให้คิดกันครับนี่คืออีกเหตุการณ์หนึ่งในสังคมที่ยกมาพูดคุยกันให้สร้างทัศนคติที่ดีมุมมองที่ดีนะครับในสังคมนี้นะครับขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่สนับสนุน
อืม อืม
ช่วงวิธีคิดดีๆแบบนี้นะครับติดตามชมสัปดาห์หน้าผมจะเอาเหตุการณ์อะไรยกมาพูดคุยกัน ว่ากันอีกทีนึงนะครับ
ลูกอ้วกไหมลูกอ้วก
อุ้ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลูกอ้วกอันนั้นดราม่าหนักเลย เดี๋ยวว่ากันสัปดาห์นี้บ๊ายบายครับ
Back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready?
Let's go, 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 go.
Now we're back from the dead. We're back from the dead.
Hell yeah.
Back, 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 back. We're back from the dead, dead, dead.